รู้ไว้ไรก็รู้ในเรื่องของบริษัท ถูกกฎหมายไหมอันดับแรกนี่ต้องเล่ก่อน ผมมาก่อนนี่ตัดสินใจทำธุรกิจเนี่ยกับนะ ผมเล่ในเรื่องนี้เรื่องบริษัทสำคัญ เพราะว่าธุรกิจแนวนี้มันก้าวมาเมืองไทยเด็กทำไมผมยังเบาๆเนาะ เด็กทำที่ปีก่อนทำที่ว่าปีก่อนเด็กทำไมผมลมเด็กไปดีต้องสามคนปีตอนนั้นลมปี37 37คนก้าวมาก่อน37กับไล่ต่างกันนะโดยจักบริษัทแต่ผมไม่เอ่ยเจอก็กับผมมันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ทั้งนิด กับไล่คนกับทำธุรกิจแล้วก็ไล่คนกับเจ๊งกับธุรกิจแนวเนี้ย หลังคนเป็นครูข้าราชการครูนะครับเป็นครูเนี่ยในระเบียบบริเวณบ้านผมนี่กับเจ๊งกับธุรกิจเนี้ยอัดยอด นึ่งอัดยอดจ้อง ถือกล้องมากักตุนมั่งถือเอายอดมั่งจ่ายก็ลงทุนมากมั่งเจ๊งใกล้ร่วนใกล้ไรใกล้หน้าก็ลุยเม็ด <laughs> ผมก็ตามผมว่าน้องตามธุรกิจผมว่าตามธุรกิจจักหม้อ ก็บอกว่าน้องอย่าไปตั้มแต่ก็ว่างดีผมดูกับว่าก็ว่างดีแต่ว่าไอ้ที่ผมเห็นตาผมเห็นกับที่เขาเต้นมันเห็นกันคนละเรื่องกัน คนที่ผมมีมาทำบริษัทกันมอนผม search เข้าไปในนี้กับตันเปิดเข้าไปใน Google นะครับ เปิดเข้าไปเลย ว่า10 อันดับบริษัทเครือข่ายที่ดีที่สุดในโลกหรือว่าในเมืองไทย มันจะขึ้นปลุ๊บมาเลย แล้วก็ตาบางเกี้ยนหนึ่งบริษัท1 2 3 4 5 6นี่ผมให้เคล็ดลับในเรื่องการดูบริษัท บริษัทหนึ่งประเด็นแรกเลย บริษัทได้ติดโต๊ะกฎหมาย กติกหนึ่งโต๊ะหรือโต๊ะกฎหมาย บริษัทเครือข่ายในประเทศไทยกับมีปันว่าบริษัท ตั้งแต่โต๊ะกฎหมายและกับผิดกฎหมายแต่ตอนนี้ผมมีโควิดตัวนี้ดูรู้สึกว่าล่มละลายจริงรู้นายไปอย่างเรือราวประมาณตั้ง500ว่าบริษัทนี้ นี่ในเรื่องของบริษัทแล้วก็มีบริษัทที่ก้าวสมาคมค่ายตรงไทยได้ก้าวสมาคมค่ายตรงโลกได้เนี่ยอยู่ที่403บริษัท ก้าวสมาคมค่ายตรง ไทยได้443บริษัท ก้าวสมาคมค่ายตรงโลกได้43บริษัท แล้วก็มีบริษัทเดียวที่ก้าวตลาดหลักทรัพย์ได้ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของบริษัทได้ ก็คือบริษัทซักเรียนมอบียิ่งจำกัดมหาชนวันนี้ผมเป็นเจ้าของบริษัท ตอนนั้นวันแรกแต่ว่าผมเปิดบริษัทเปิดค่ายหุ้นในบีโอตอนนี้อยู่แต่ลาดเซ็ตกับใกล้กับไปซื้อเลยได้แต่ลาดเซ็ต เปิดหุ้นค่ายหุ้นในบีโอ ราคาหุ้นแต่บริษัทค่ายให้กับ ตัวแทนหรือว่าสมาชิกหรือว่าเป็นราคาเปิดกลางแรกกับอยู่แต่บาทเก้า วันนี้ตามไปกดเลยแต่ตลาดเซ็ตกับ ราคาหุ้นอยู่ที่7 บาทว่า7 บาท 4เอ้ยอย่าไปออกเปลี่ยนไปดูรัฐ7 บาท 40 ตังค์ 40 บาทตังค์ กับแต่นี้ได้ไหม ถ้าตันซื้อเวลารุ่นผมตั้งว่าตันลารุ่นตันซื้อเวลาเก้า วันนี้ตันยังเบี้ยจะไปลาแล้วจะลาเลือเลย
อยู่อย่างระแวงพื้นที่สีแดงเมืองแมนบ้านฉันพี่น้องเราเดือดร้อนสมสารโควิดรุกรานไม่มีสางซา เมืองไทยบ้านเราบัดนี้เงียบเหงาช่างดูโรยราใครใครเขาไม่อยากมาลูกหลานถามว่าจะมีสุขไหม ตำรวจทหารครูบาอาจารย์ชาวบ้านผู้คนเสียงรำร้องคนตายมากล้นมองดูสับสนเสียแล้วเมืองไทย